3, 2, 1, go. Summer holiday, want you only on my way. Summer holiday, baby，你是我宝贝。
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม KURUMI gamer เช่นเดิมนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการอัพซิกแล้วก็รีวิวนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปชมกันเลยนะครับ ก็กดไปที่ buddy นะครับ กดไปที่ buddy นี่ครับซิกครับ เพิ่งได้มาในคลิปที่แล้วเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูการสุ่มซิกนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก่อนอื่นก็อัพเลเวลนะครับ นี่ครับ 15 แล้วครับ ผมได้ทำการเตรียมของไว้รอแล้วนะครับ วันนี้คิดว่าอย่างน้อยต้องเวลประมาณสัก 200 นะครับ เพราะดองเงินไว้แล้วนะครับ ดองเงินไว้สำหรับอัพโดยตรงเลยครับ นี่ก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ อัพไปเรื่อยๆนี่ครับเวล 60 แล้วนะครับ ก็มีขวดอีก 2,000 ขวดนะครับ อ๋อ อันนี้ขาด 2 นะครับ อันนี้ครับกดเชื่อมโยงนะครับ นี่ครับเวล 100 แล้วนะครับ ที่แม็กนะครับ โอเคครับเวล 100 ครับ ก็อัพต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ 120 แล้วครับ นี่ครับซิกขึ้นกรอบม่วงแล้วนะครับ ต่อไปผมไปอัพขั้นก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับกดอัพขั้นเลยครับ แล้วก็กดเพิ่มอย่างรวดเร็วเลยนะครับ กดอัพ แล้วก็อัพอีกรอบนะครับ อันนี้ครับเศษนะครับ ก็กดอัพขั้นไปเลยนะครับ ส่วนตัวที่เขาให้มานะครับ ผมว่าจะเลือกเป็นเฮอร์ซี่นะครับ เพราะว่าเตรียมทำ awake นะครับ นี่ครับ ต่อไปก็เรามาดูที่เรื่องเก่านะครับ รับเพชรก่อนนะครับ รับเพชรก่อน โอเคนะครับ อัพเลเวลต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ 140 แล้วนะครับ 170 แล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมใช้ขวด EXP ใหญ่บ้างดีกว่าครับ นี่ครับ 170 แล้วนะครับ ขึ้น 200 แล้วนะครับ 200 แล้วครับ แม็กที่ 240 แล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้ 240 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แม็กซ์สำหรับตัวนี้เท่าที่ผมทำได้ตอนนี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นการใส่ของนะครับ ผมก็เตรียมไปแล้วนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะให้ใส่คาถาความหวังนะครับ
成功したいなら狂ってしまえばいいのよ。誰も。
ก็ถอดคาถาความหวังออกมาก่อนนะครับ
成功したいなら。
ส่วนอุปกรณ์ก็
強くなる。イリュージョン。一日中、私の目標は
นี่ครับ เดี๋ยวผมถอดของมิยุกิมานะครับ
要するに
โอเคครับ อันนี้ครับ
終わりのない物語は
กดมาเลยนะครับ
このイリュージョンで
คาถาความหวังนะครับ ก็อันนี้นะครับ ส่วนรองเท้า ผมคิดว่าจะใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ารองเท้ายังไม่ได้เตรียมไว้เลยนะครับ ผมไม่มีรองเท้าเลย อันนี้ถ้าจริงๆผมอยากใส่นะครับ ผมจะใส่ประดับหัววานน้ำเงินนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันตายอะครับ มันจะได้กลับไปกองการ์ด จะได้ใช้ passive ที่ลงมาแล้วทำลายทั้งสองสนามได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ในที่นี้ผมใส่ผ้าปิดตาลาวาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ย้อนกลับไปใส่ของมิยุกิกับนิโคล่านะครับ สำหรับของของมิยุกิก็
私の目標は至って単純です。
ผมใส่ชุดนักรบลาวานะครับ
要するに。
แล้วเดี๋ยวหลอมให้เขาหน่อยนะครับ ตอนนี้พลังงานไม่พอนะ ผมก็ทำการซื้อไปเลยนะครับ ทำการดองเพชรไว้ในส่วนนี้ด้วยนะครับ สำหรับซื้อพลังงาน แล้วก็กดอัพขั้นไปเลยนะ อัพไปเลย อันนี้ก็อัพไปเรื่อยๆฮะ เรามีพลังงานเยอะมากครับ จริงๆก็คือเพชรแหละครับ อันนี้ก็อัพไปครับ สำหรับท้าสู้นะครับ ผมก็กดท้าสู้รอบเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมออกไปเลยครับ รอให้บอสมันหลบหนีแล้วเราก็จะได้ของมานะครับ ผมกด auto ด้วยนะครับ damage ก็จะน้อยหน่อยนะครับ โอเคครับ ได้ damage แค่3.6 ล้านเองนะครับ กด bot โอเคครับ กดหนีไปแล้วครับ กดรับทันทีครับ นี่ก็สำหรับเพื่อนก็ไปช่วยต่อสู้ได้นะครับ 8 ล้านนะฮะ ถ้า 8 ล้าน damage นี้ผมอาจจะต้องตีประมาณ 2 รอบนะครับ 8.5 ล้านด้วยนะครับ ครับผม <laughs> ต้องตี3รอบนะครับ ถ้าจะปิดจริงๆ ตอนนี้ทีมผมยังไม่ครบเลยนะครับ นะครับ ก็กดเพิ่มด่วนไปเลยนะครับ โอ เคครับ ชุดหมดนะครับ ชุดหมด เราก็จะใช้วัตถุบุกเบิกนะครับ กดยืนยันนะครับ ครับ เงินหมดนะครับ อัพไม่ได้นะครับ สุดแล้วครับ
私の目標は
โอเคครับ ก็ทำให้ตัวอื่น damage เบาลงนิดหน่อย ค่าพลังลดลงนิดหน่อยครับ
狂ってしまえばいいのよ。
อันนี้เดี๋ยวผมใช้คาถาเซเลสแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนของอีกทีนะครับ แล้วก็สำหรับทีมของผมนะครับ เป็นทีมสายเวทนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ซิกลงไปแทนแองเจล่านะครับ
イリュージョンダイブ。
โอเคครับ ค่าพลังไม่ลดมากนะ ประมาณ 380,000 นิดๆนะครับ
愛っていつも
เนี่ยครับ ค่าพลังซิกตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 33,000 นะครับ
物語は
อุปกรณ์ก็จะใส่ของ SNR 2 ชิ้นที่มีเวล 60 นะครับ
これぞ。
เนี่ยครับ ค่าพลังโดยรวมตอนนี้ของผมก็อยู่ที่ประมาณ 380,000 นะครับ เดี๋ยวลองไป test ดูแล้วกันนะครับ test ในด่านธรรมดาเลยครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ยังไม่มีเวลาเล่นเลยครับ อันนี้เดี๋ยวใช้มิยุกิก่อนแล้วกันครับ มันจะได้ไม่ตาย กลัวว่ามันจะตายก่อนครับ
侵略すること火のごとし、静かなること林のごとし、万歳、早くこそ風のごとし。
สงสัยว่าอาจจะต้องไปลองในพังทลายนะครับเนี่ย
静かなること林のごとし。
โอ้มาแล้วมาแล้ว
私のペット
ผมตายก่อนแน่นอนครับ
大資本
ไม่ทันออกครับ
の命を万歳。
เรียบร้อยครับ จบก่อนครับ ไม่ทันออกนะครับ <laughs> ก็ลองไปลองกระดานต่อไปนะครับ
戦いというのもまあまあ楽しめますわね。
แล้วหวังว่ามันจะได้ออกมานะครับ
聞こえる。
โอเค พลัง 270,000 นะครับ ด่านนี้ ก็ถือว่าเป็นด่านที่ดูแล้วโหดนะครับ เอาลองเทสอมตะของตัวนี้เลยครับ
彼岸花。
อ๋อ ไม่เข้านะครับอมตะ
我は世界なり。よいしょ。愛は正義。よいしょ。よいしょ。愛は正義。
彼岸花。
damage อยู่ที่ประมาณ 150,000 นิดๆนะครับ
世界なり。
ก็ถือว่ายังเบานะครับ เพราะว่ายังปั้นไม่สุดนะครับ ครับ 150,000 190,000 ประมาณนั้นนะ ถือว่าแรงนะครับ เป็น damage ที่แรงมากครับ
魂換金。
ยอดเยี่ยมครับ คาซึมิไม่คิครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ผมถือว่ามันแรงนะครับ เดี๋ยวต่อไปรอ passive ครับ ที่ลงมาแล้วจะทำ damage นะครับ
なんと面白い存在であることか。
ลงมาติดอมตะไม่สามารถใช้ได้นะครับ เมื่อกี้ผมลองแล้วครับ
光が悲鳴を上げているわ。
โอเคครับ รอนะครับ รอเขาเริ่มก่อนนะ รอเขาเริ่มก่อน โอเคครับ ผมลงเลยนะครับ damage ก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 นะฮะ ครับ ตายครับ
よく見ときなさい。
ค่อนข้างเป็น damage ที่แรงมากนะครับ
見ときなさい。
damage หมู่อยู่ที่ประมาณ 200,000 นะฮะ
見ときなさい。
ครับ 170,000 200,000 ประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่าเวลาที่เราตีไป1ทีครับ มันจะทำ damage อีกรอบหนึ่งด้วยครับ ถ้าตายนะครับ
なんと面白い存在であること
ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่านะครับ ถึงแม้ cost จะ 20 เชียวนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปผมจะลองไปใน PVP นะครับ
朝は何に
ผมไปจัดทีมก่อนนะครับ จัดทีม เอาเป็นทีมโจมตีแล้วกันนะครับ ใส่แทนแพนนะครับ
イリュージョンダイブ
โอเคครับ แล้วกดเริ่มเลยครับ เอาคนนี้แล้วกันครับ เพราะว่าเขาตัวแรกๆยังไม่ค่อยโหดมากครับ เดี๋ยวจะให้ลอง damage เฉยๆครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็แค่รอเขาลงมาเยอะๆนะครับ
侵略すること火のごとし。
ครับ ก็เลือดผมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สามารถรับ damage ได้อยู่แล้วครับ
林のごとし。早くこの風のごとし。
ครับ ก็เป็นฟีบี้ลงมาครับ เดี๋ยวผมสวนแล้วครับ
の命を
ก็เป็นอมตะต่อเลยนะครับ ผมใช้คาซึมิต่อครับ
すべての罪を貫く。
ขอให้คาซึมิติดคีย์ครับ เพราะตอนนี้คาซึมิผมเพิ่ง3ดาวเองครับ
魂換金。解き放て。
โอ้เรียบร้อยครับ ค่อนข้างบางนะครับตัวนี้ ซิกค่อนข้างบางต้องระวังด้วยนะครับ โอ้ชิกินะครับ โดนแล้วครับ โดน โอ้โดนนะครับ โดนมิยุกิเขา ก็เดี๋ยวก็ลงเฟย่าเลยนะครับ เฟย่า อันนี้เขาไป damage มานะครับ เดี๋ยวรอลง ตัวอื่นด้วยอ๋อไม่ทันนะครับเขาจบก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รีบจบนี่เราอาจจะโดนคาซุมิเขาปิดได้เลยนะครับ
いい日差しね、リーダー。一緒に暗い部屋にこもって。
เดี๋ยวผมก็จะไปอัพค่าความสนิทหน่อยนะครับ จะให้ของขวัญสุดเลยนะครับ
カウンセリングは必要かい？あなたの魂を覗かせてほしい。医者が患者からして
โอเคนะครับ
私に魂を預けたまえ。どうすればいいかわからないなら、まずは忘れられない夢の話から始めようか。医者が患者から冷静かつ勇猛果敢、
เราก็ทำการดองของอันนี้เอาไว้แล้วด้วยนะครับ
そして
ก็เลยสามารถใช้ได้
即断即決。
คิดว่าวันนี้น่าจะขึ้นความสนิท10ได้นะครับ
何があなたを今もあなたにしたのだろう。ますます興味深いな。リーダーからのプレゼントはショーケースに入れておかないとね。それだけの価値はあるさ。リーダーからのプレゼントは
โอเคครับ ตอนนี้ของสีทองก็ทำการหมดแล้วนะครับ
ショーケースに入れておかないとね。
ที่เหลือก็ต้องใช้เป็นของสีม่วงนะครับของสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับ
それだけの価値はあるさ。リーダーからのプレゼントはショーケースに入れておかないとね。
อัพให้ถึงเวล10ไปเลย
カウンセリング時間内でもついあなたの話を聞きたくなる。おっと、これは良くない予兆だな。リーダーからのプレゼントはショーケースに入れておかないとね。
โอเคครับ เดี๋ยวของสีม่วงก็จะหมดแล้วนะครับ
それだけの価値はあるさ。リーダーからのプレゼントはショーケースに入れておかないとね。それだけの価値はあるさ。
ก็ของสีม่วงหมดตอนเวล 7พอดีนะครับ
リーダーからのプレゼントはショーケースに入れておかないとね。それだけの価値はあるさ。
เหลืออีก3เวลที่ขึ้นยากที่สุดนะครับ มาดูกันสิว่าของสี
リーダーからのプレゼントは
ฟ้าที่ดองมาจะสามารถทำขึ้นเวล8เวล9ได้ไหมครับ
ショーケースに入れておかないとね。それだけの価値はあるさ。リーダーからのプレゼントはショーケースに入れておかないとね。それだけの価値はあるさ。リーダーからのプレゼントはショーケースに入れておかないとね。それだけの価値はあるさ。
จะขึ้นเวล8แล้วนะครับ
リーダーからのプレゼントは
เดี๋ยวผมพอไว้ที่เวล8 ดีกว่า
ショーケースにあなたを見つめているというのに、
แล้วเดี๋ยวค่อยไปอัพต่อทีหลังนะครับ
聞こえてくるのは私自身の声。抑えきれない私。
あんたって美味しそうね。ちょっと味見していい？
ผมลองเปลี่ยนดูนะครับ
さあ、あんたの匂いって。
เปลี่ยนฉากดู ว่าเข้ากับฉากไหน อาจจะเข้ากับฉากนี้มากกว่านะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทำคลิปอัพซิกนะครับ เพื่อนๆก็สามารถลองเอาไปอัพตามกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
違うかも。千里の道は一歩から。石のように硬いそんな石で、君もプロの大和なでしこ。癒し。